ดื่มน้ำแร่นิ่วถามหาจริงไหม เพื่อนๆคงเคยดื่มน้ำแร่กันมาบ้าง เคยสงสัยกันไหมครับว่า มันจะทำให้เราเกิดนิ่วได้หรือเปล่า ก่อนไปฟังกันอย่าลืมกดหัวใจกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่องเพื่อสุขภาพดีๆนี้ไว้เลยนะครับ การดื่มน้ำแร่แล้วนิ่วถามหานั้น ไม่จริงนะครับ ในทางการแพทย์ เพราะนิ่วในไตเกิดจากการตกผลึกของแร่ธาตุในปัสสาวะ เช่นแคลเซียมออกซาเลตหรือกรดยูริก น้ำแร่มีแร่ธาตุละลายอยู่ แต่ปริมาณเหล่านั้นน้อยเกินกว่าที่จะกระตุ้น การเกิดนิ่วในไต แต่ในทางตรงกันข้าม การดื่มน้ำในปริมาณที่เพียงพอ อาจช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดนิ่วในไตได้ เนื่องจากช่วยเจือจางปัสสาวะ และป้องกันการตกผลึกของแร่ธาตุได้นะครับ เพื่อนๆรู้อย่างนี้แล้วควรจะดื่มน้ำสะอาด ที่เพียงพอต่อวันอย่างน้อยวันละสองลิตรนะครับ คุณจะได้ปลอดภัยจากนิ่วในไต